อีกหนึ่งประเด็นนะครับก่อนที่จะมีการประชุมครม.ในวันนี้นักข่าวเจอคุณวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นการเสนอนามสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่นะครับหลังจากที่มีความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นว่าการประชุมของมหาเถรสมาคมครั้งที่ผ่านมาถือว่าถูกต้องตามกฎหมายครับที่มีการเสนอนามของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่นะครับซึ่งคุณวิษณุ
ครับ
เครืองามก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการตรวจสอบรายนามสมเด็จพระราชาคณะที่มีอาวุโสสูงสุดตามสมณศักดิ์ตามที่มหาเถรสมาคมเสนอนามเป็นสมเด็จพระสังฆราชครับเพราะว่านายกมีหน้าที่ในการทูลเกล้าและรับสนองพระบรมราชโองการ แต่ระบุไม่ได้ครับว่าการตรวจสอบเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า เรื่อง
ครับ
ต่างๆบางเรื่องก็ไม่ควรที่จะพูดในที่สาธารณะครับส่วนที่มีการแบ่งฝ่ายหลังจากที่มีการเปิดเผยความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องดังกล่าวคุณวิษณุมองว่าเป็นการแบ่งฝ่ายที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นรัฐบาลมีหน้าที่เพียงแค่การทำความเข้าใจและก็อธิบายกับสังคมนะครับ
ในการที่นายกจะนำความขึ้นกราบบังคมทูลนั้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยแม้แต่บางครั้งเป็นตำแหน่งในองค์กรอิสระด้วยซ้ำไปที่สภาก็คัดกันมาแล้วด้วยซ้ำไปนายกรัฐมนตรีก็สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้บางอย่างเหมือนกัน ส่วนจะใช้เวลามากน้อยก็แล้วแต่ความยากง่ายของเรื่อง เพราะว่าเวลานำความขึ้นกราบบังคมทูลนั้นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ถ้าหากว่ามันผิดพลาด ก็เอาผิดที่ผู้รับสนองนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะตรวจสอบจนกระทั่งเกิดความ มั่นใจว่าในการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนั้นไม่มีความผิดพลาด
อาจารย์วิษณุนะครับก็เน้นย้ำแหละครับว่านายกมีหน้าที่ตรวจสอบจนมั่นใจแล้วนะครับถึงจะเอารายชื่อขึ้นทูลเกล้าและถ้าไปดูสมเด็จพระราชาคณะที่มีความอาวุโสตามสมณศักดิ์ ถัดจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงถัดมาก็จะเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์แต่ว่าตอนนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านอาพาธหนัก องค์ถัดมาคือสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรและถัดไปอีกก็จะเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรมหาวิหารซึ่งการแต่งตั้งก็จะพิจารณาตามลำดับของอาวุโสต่อไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของนิกายว่าจะเป็นมหานิกายหรือว่าธรรมยุตนะครับ